สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยอู้ เป็นวิวยามเช้าที่สดใสนะครับนะ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสำหรับเช้าวันใหม่ใน Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำฟาร์มเวลนะอ่าที่ฟาร์มเวลนะครับ คือจะเป็น spawn ซอมบี้แหละเนาะที่ผมเจอในคลิปแรกๆนะครับนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถทำเจ้า Enchanting Table ได้แล้วนะ เพราะว่าคลิปก่อนเราได้เจอเพชรแล้วนะครับโอ้โหโคตรโชคดีเลยนะครับนะ เย้ ก็เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ในการทำไอ้ฟาร์ม spawn ก็มันจะเป็น chest นะครับอ่าที่เก็บของนะครับถังน้ำนะครับนะอ่าแหล่งกำเนิดน้ำนะครับผมแล้วก็จะเป็นเจ้า cobblestone นะครับนะ ก็จะเป็นฟาร์มง่ายๆเลยเนาะที่สำหรับฟาร์ม XP จาก spawner ซอมบี้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับผมเช้าพอดีเลย โอ้เย่ ก็เดี๋ยวผมจะทำ slab ไปนิดหน่อยแล้วกันนะอ่าเอา cobblestone slab ไปสัก นิดนึงนะครับนะ สักหกพออ่าโอเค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 แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยไอ้ spawn ที่มันฟาร์ม XP เนี่ย บางทีเขาจะใช้เป็น hopper ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์เนี่ยไอ้ hopper เนี่ยมันยังไม่มีครับนะเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูนะ hopper ก็จะวางประมาณเป็นเหล็กกรอบเนาะเป็นรูปตัว V นะครับแล้วก็ตรงกลางมันจะเป็นกล่อง chest นะครับอ่ะสังเกตว่ามันไม่มีนะครับนะใช่ครับ hopper ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ นะครับนะก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราต้องใช้วิธี old school นะครับนะ <laughs> ก็คือใช้ตัวเก็บของนั่นแหละเนาะไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวอุปกรณ์น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับนะ ก็ pickaxe โอเคผมมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันเลยนะจ๊ะ ก็เป็นเหมืองที่เราเจอ spawn ซอมบี้นั่นแหละครับผมยังไม่เจอ spawn อื่นนะครับนะเราเจอแต่กรงซอมบี้นะครับนะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มงานกันเลยโชคดีมากเลยนะที่ผมเจอมันตื้นมากเลยนะครับ spawn ซอมบี้เนาะ ก็มันจะอยู่ประมาณ ตรงนี้ไหมนะผมจำได้มันเป็นน้ำนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปน่าจะเจอแล้วนะครับนะสำหรับเจ้ากรง spawn ซอมบี้นั่นเอง ใช่ไหม นี่นะครับนะอยู่ตรงนี้เองนะก็ผมปักไฟไว้นะครับนะโอ้แย่หมุนเตี้ยวเลยสิอีหนูโอเคผมจะมาทำฟาร์มกันเลยนะก็ผมจะขุด เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะสี่สี่นะเออผมว่ามันเท่าไหร่นะสี่สี่เนาะข้างละสี่ครับคืออ่ะผมจะนับหนึ่งสองสามสี่ข้างสี่ซ้ายขวาสี่แล้วก็บนล่างสี่นะครับนะสี่บล็อกเนาะ อู้มีเหล็กด้วยนะครับ หนึ่งสองสามสี่โอเคประมาณนี้แล้วผมจะขุดให้มันเป็นห้องนะครับนะให้เหลือไอ้ spawner เนี่ยตรงกลางนะครับนะ เออหนึ่งสอง สาม สี่สี่หนูโอเคประมาณนี้ไหมหนึ่งสองสามสี่ อ่ะผมก็จะทำการขุดสักครู่หนึ่งนะครับนะ โอ้เย่ โอเคครับ ก็อันนี้น่าจะสี่ครบสองด้านหมดแล้วนะครับนะใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ด้านบนก็หนึ่งสองสามสี่โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทำการเจาะต่อด้านล่างเลยนะ pickaxe ผมก็จะพังเร็วด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเจาะลงเลยนะครับนะ โอ้เหมือนมันจะทะลุกับห้องด้านล่างนะครับนะผมจะทำการปิดแล้วกันนะครับนะสำหรับห้องด้านล่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาขุดต่อกันเลยนะครับนะ โอ้โอเคครับก็นี่น่าจะเป็นสี่บล็อกหมดทุกทางแล้วนะครับนะเออซ้ายขวาบนล่างนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการอุดห้องล่างก่อนนะเพราะว่าไอ้เจ้าสปอนเนี่ยมันติดกับถ้ำด้านล่างนะครับนะซึ่งมันก็เป็นน้ำแล้วก็บ่อลาวานะครับผมจะทำการอุดเลยนะครับนะ ขออุดตั้งแต่ข้างในเลยนะครับ อ๋ออุดมันไปเลยนะไอ้หนูอย่าให้มันโผล่ออกมานะครับนะอะไรที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับนะ อุดมาให้หมดเลย โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะทำการอุดคร่าวๆนะครับนะ ก็อาจจะไม่ได้อุดละเอียดมากนะครับปล่อยมันเถอะนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ โอ้โหค่อนข้างมืดนะจ๊ะ เออโอเค ขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปิดทางมันไปเลยนะครับนะ เราไม่ได้ลงเหมืองทางนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราทำเหมืองไว้ลงด้านนู้นอยู่แล้วนะผมก็เลยจะปิดทางนี้ไปเลยนะครับนะ โอเค ปึ๊บ อ่าโอเคครับนะประมาณนี้แล้วกัน นะจ๊ะ แล้วก็ผมจะทำการวางน้ำนะครับนะเราจะทำการสร้างแหล่งกำเนิดน้ำ Infinity ก่อนเนาะผมขอเจาะทางขึ้นสักนิดนึงนะครับนะโอ้โห โอเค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 ประมาณนี้ผมจะเอาเจ้าฟาร์มเนี่ยครับหันหน้าไปทางด้าน ด้านนี้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นด้านถ้ำที่เราเนี่ยทำทางลงมาเนาะอาจจะเป็นหันออกไปด้านนี้เนาะผมก็จะทำการทำวางน้ำเนี่ยให้มันไหลมาทางด้านนี้เนาะมันจะได้ทำให้ไอ้ซอมบี้เนี่ยที่มันเกิดมาเนี่ย มันก็จะไหลลงมาตามน้ำนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำแหล่งกำเนิดน้ำ Infinity ก่อนนะครับผม พอน้ำก็สองถังนะครับนะโอเคเราก็มีน้ำสองถังแล้ว วางไปเลยนะครับนะฟึบ โอ้เย่เดี๋ยวผมจะทำการวางน้ำ ข้างในนะครับนะในสุดเลยทุกบล็อกเลยนะครับนะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวค่อยๆวางนะครับนะ มันก็จะไหลมาบรรจบตรงนี้พอดีเนาะ โอเค เดี๋ยวขอวางน้ำสักครู่นะครับนะ วางน้ำก่อนไอ้หนู ก็ผมจะวางให้เต็มเลยนะอุ้ยโอเคโอเค ผมปรับเป็น peaceful นะเพื่อการไม่ให้มอนมันเกิดนะครับนะเราจะได้ไม่มีสิ่งรบกวนตอนที่เรากำลังสร้างฟาร์มเนาะโอเคผมจะขอปักท็อตเดี๋ยวผมจะมาขุดออกนะเพราะว่าเพื่อให้มอนมันเกิดนะแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ฟาร์มที่เราจะยืนตีเนี่ยผมจะ ให้มันอยู่จุดตรงนี้แล้วกันเนาะเออเป็นรูตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะทำการขุดลงไปหกบล็อกนะครับนะเออเดี๋ยวก่อนตรงนี้เนี่ยเราจะต้อง ต้องวางน้ำนะนะวางน้ำหนึ่งถังก่อนนะครับนะก็คือน้ำที่จะทำให้ไอ้พื้นที่ตรงนี้นะครับไอ้เส้นยาวๆแถบนี้เนี่ย มันทำให้มอนเนี่ยมันไหลมานะครับนะมันบรรจบกับรูที่เราจะยืนตีนั่นเองเดี๋ยวผมจะตักน้ำอีกถังหนึ่งนะครับถังสุดท้ายแล้วแหละนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะวาง เออมันไม่ใช่ไม่ใช่วางแบบนี้อ๋อผมต้องขุดหนึ่งบล็อกก่อนเนาะต้องขุดอีกหนึ่งบล็อกนะครับนะโอเคโอเค ผมต้องขุดลงหนึ่งบล็อกนะครับนะเพื่อวางน้ำเนาะ อืมแล้วมัน มันด้านติดกับไอ้ถ้ำด้านล่างนะครับนะโอ้โหจริงๆเลยนะครับนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมต้องทำการอุดครั้งใหญ่เลยนะครับเนี่ยขอเอา cobblestone ขึ้นมือก่อนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขออุด อุดมันให้หมดเลย อืมนะมันดันติดกับถ้ำด้านล่างพอดีอ่ะโหโคตรเศร้านะครับนะไม่เป็นไร ก็อุดให้หมดเลยนะครับนะตรงนี้ โอเค หมดหรือยังนะไอ้หนู อ่ะตรงนี้ก็อุดด้วยนะครับนะ เราจะต้องอุดแบบนี้แบบนี้แล้วก็ ไอ้โซนตรงนี้มันจะเป็นที่ที่เราจะต้องยืนนะครับนะ เอออีกบล็อกหนึ่งโอเคเนี่ยนะครับตรงนี้ที่เราจะต้องยืนนะครับแต่ว่ามันมีน้ำอ่ะเนาะโอ้โหนะน้ำน้ำโคตรกวนใจเลยอ่ะมันมาอยู่ตรงไอ้ที่เราอยากจะทำฟาร์มพอดีเลยนะครับนะ อืม เดี๋ยวผมจะทำการอุดก่อนนะครับผมมันต้องอุดแล้วแหละไม่งั้นเนี่ยเราจะ อยู่ไม่ได้นะครับนะไม่อุดแล้วมันอยู่ไม่ได้นะ น้ำมันจะท่วมเราตายนะครับนะ อุดสักครู่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องนะครับนะซึ่ง มันก็ต้องอุดให้น้ำเนี่ยมันออกไปให้หมดก่อนนะครับนะเราถึงจะทำห้องได้เนาะ เป็นห้องให้เราอยู่นั่นแหละครับแล้วก็เก็บของนะมันก็จะเป็นเนื้อซอมบี้นั่นแหละเนาะที่เราได้มาจากการฟาร์มนะครับผมแล้วก็เป็นห้องไว้ ทำผมอาจจะทำไอ้นี่นะไอ้สมุด enchant อ่ะเป็นห้องไว้ข้างๆไอ้ spawner เลยเพราะว่ามันจะได้สะดวกนะครับในการเดินทางไปอัพของนะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำการอุดไอ้ตรงนี้ก่อน นะครับผม โอเค มันจะหมดหรือยังโอเคประมาณนี้นะ น่าจะหมดแล้วแหละนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็น เอ่อตรงนี้ฟึบ ต้องวาง แบบนี้แล้วก็เราจะวางน้ำหนึ่งถังตรงนี้ให้มันไหลมาตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมก็ จะอุดขอขุดทางให้มันดีๆก่อนนะครับนะ วางท็อตไปก่อนเดี๋ยวผมไปขุดท็อตทีหลังได้เนาะ ตอนนี้ pickaxe ผมจะพังแล้วนะครับนะอาจจะต้องกลับขึ้นบ้านไปเพื่อเอา pickaxe อันใหม่มานะครับนะ เอ่อ ขอทำงานให้มันเนี้ยบนิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วตรงเนี้ยผมก็จะ ผมเต็มนะครับนะ อ่ะประมาณนี้ก็เหลือไว้หนึ่งช่องนะครับแล้วน้ำเนี่ยมันก็จะไหลมา ทางโซนนี้ นะครับนะ อ่าประมาณนี้ผมจะวางหนึ่งถังตรงนี้เลยนะครับให้มันไหลมา ตรงนี้นะครับนะนี่ซัมบี้เนี่ยเวลามัน มันมาถึงไอ้เส้นนี้มันจะได้ไหลนะครับโดนผลักผลักผลักแล้วก็ลงไปในรูนี้นะครับส่วนรูเนี้ยเราต้องขุดทะลุไปอีกประมาณหกบล็อกนะครับนะ ก็ผมจะนับแต่ตรงนี้เนาะอ่ะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบล็อกนะครับแล้วก็เราจะทำการขุด ขุดห้องนะครับนะห้องที่เราเนี่ยจะอยู่นั่นเอง โอ้โหมองไม่เห็นเลยปักท็อตสักนิดนึงนะครับนะ อืมโอเคโอเคโอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ ทำเป็นห้องเนาะแล้วก็อุดด้วยเจ้าสแลบนะครับนะ ประมาณบนหัวมันจะได้ไม่มีซัมบี้เนี่ยหลุดออกมาได้นะตอนเราตีเนาะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสร้างห้องสักครู่นะครับนะเออพี่ผมจะพังอ่ะผมต้องขึ้นแล้วแหละนะ งั้นเดี๋ยวผมค่อยมาขุดแล้วกันผมวางโกโก้โกไปก่อนเนาะเดี๋ยวผมไปหา pickaxe ก่อนแป๊บนึงนะผมไปกลับบ้านไปสร้างใหม่ โอเคผมสร้าง pickaxe มาสองอันแล้วกันนะครับผม น่าจะโอเคแล้วไหมนะเก็บแร่นิดนึงนะครับนะ ก็มีอะไรต้องเก็บไหมโอเคผมเอา ดินติดตัวไปนั่นแหละนะครับนะ เผื่อเราจะได้อุดรูอีกรอบหนึ่งนะครับ มา เราได้ pickaxe มาสองอันแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปขุดนะครับนะ วันนี้งานต้องเสร็จแล้วต้องได้ห้องฟาร์ม เอ็กซ์ พี อย่างแน่นอน เย้ โอเคเรากลับมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะทำการทำทางดีๆไปเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช้อะไรครับฉะนั้นผมจะอุดเนาะ อ่าผมจะอุดให้มันเป็น เป็นการเป็นงานดูแบบเนียบๆนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ไหมนะ ไอ้ทอตรงนี้ก็ ทำลายทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำเนาะไม่เป็นไรผมจะอุดไปเลยแล้วกันเพราะว่าเราคงไม่ได้มาตรงนี้นะครับนะ ปิดปลายปิดปลายไปให้หมดเลยนะครับผม โอเค ปิดให้หมดนะจ๊ะไอ้หนู อย่าให้เหลือรูมันรอดนะครับนะ โอเค แล้วตรงนี้ผมก็จะปิดเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นร่องให้ซอมบี้เนี่ยลงนะครับนะ แล้วทีนี้เนี่ยไอ้ที่ที่เราจะอยู่ก็จะเป็นด้านล่างนะครับนะ ที่ผมทำไว้นั่นเอง นี่นะครับตรงนี้หกบล็อกพอดีนะจ๊ะ จริงแล้ว hopper เนี่ยเขาจะวางตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันไม่มี hopper เนาะ สำหรับเวอร์ชันนี้ก็ไม่เป็นไรครับนะ อ่ะผมจะทำการขุดนี้ไหมนะ แล้วก็วาง slab ด้านบนนะครับนะ เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะตีขาได้พอดีนะครับนะ ถ้าซอมบี้มันตกลงมาเนาะ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะทำการทำห้องตรงนี้นะ โอเค พี เอฟ ผมพังแล้วนะ อันแรก มาครับ อันนี้อันใหม่แล้ว ขออนุญาตวาง torch สักนิดนึงนะ ตรงนี้มีเหล็กเนาะ ก็ อืม จริงขุดมันไปก็ได้เนาะ ขุดไปแล้วกันนะครับนะ ขุดไปให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำห้องอยู่แล้วนะ ปูพื้นใหม่นะครับนะ เดี๋ยวว่าจะตกแต่งในภายภาคหน้า ฟึบ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะทำการทำห้องสัก เอ่อ อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับนะ ทำแค่คร่าวๆก่อน แล้วก็อาจจะยังไม่มีการตกแต่งอะไรมากเนาะ ผมจะเจาะไปโซนขวาไหมนะ ตรงนี้แล้วกัน โอเค สักประมาณนี้นะครับผม ขออนุญาตทำห้องสักครู่นะครับนะ เออ กว้างพอหรือเปล่า น่าจะยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอใจนะครับนะ ผมจะขยายไปทางนู้นด้วยนะครับผม ให้มันดูดีนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะทำบันไดขึ้นนะครับนะ บันไดขึ้นไปบรรจบกับถ้ำทางที่เราเดินประจำนั่นเองนะ เพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจจะทำหัวออกหันมาทางนี้เนาะ เพื่อที่เราจะได้ขึ้นสะดวกนะครับนะ ประมาณนั้น โอเค ผมจะทำการขุดไปอีกนิดนึง อู้ เจอถ่านด้วยนะครับนะ อืม ได้ไหมตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกัน อีกสักบล็อกหนึ่ง สักบล็อกหนึ่งนะจ๊ะ มีกราวงกราเวลล่ะ ฟึบฟึบฟึบ อุดเลย โอเค ประมาณนี้เท่ากันไหม สามสาม โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืม ตรงนี้ก็ ไม่ซอมบี้มันออกมานะครับนะ โอเค ทีนี้เนี่ย อืม ถ้าผมมาอีกบล็อกได้ไหม อืม มันก็จะมืดเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะตีได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวลองก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองก่อนเนาะ ถ้ามันใช้ได้ผลแล้วก็นะ อันนี้มัน Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีลูกซอมบี้เกิดไหม ไม่น่าจะมีเนาะ สำหรับ spawner นะครับนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำห้องสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะทำทางขึ้นตรงนี้เนาะ เราจะทำบันไดทางด้านนี้แหละนะ เฉียงด้านนี้ไปหรือด้านนี้ไปดี ประมาณนี้กันด้านนี้แล้วกันครับนะ เออ เฉียงไปจะได้ไปพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำทางขึ้นคร่าวๆก่อนแล้วกัน โอ้โห ลืมเอา crafting table มาไงนะครับนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะ อ่ะ ทำนี้ไปก่อนได้ เดี๋ยวผมจะวางบันไดทับอีกทีหนึ่งนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขุดขึ้นไปเลยนะครับนะ ติดหัวไหม เสียงถ้ำมันจะน่ากลัวนิดนึงนะครับนะ สรุปมันคือเสียงถ้ำเนาะ ก็นั่นแหละครับนะ Minecraft เวอร์ชันเก่าๆนะ มันยังมีอะไรที่มันแบบ นั่นแหละครับนะ อืม อาจจะน่ากลัวนิดนึง ผมเองก็หวั่นๆเหมือนกันนะครับนะ ติดหัวไหมเนี่ยนะ โอเค เอาแค่มันพอขึ้นลงได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตกแต่งนอกรอบอีกทีนะครับผมนะ จะทำการขุดขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้ามันเจอบรรจบกับไอ้ทางของเราก่อนนะครับนะ อืม ไม่รู้ว่ามันจะเจอทางผมที่ผมทำไว้ไหมนะ หรือไม่ก็อาจจะขุดจนมันทะลุแบบพื้นดินด้านบนไปเลยเนาะ อาจจะเป็นทางที่ทำมาเฉพาะลงไอ้ฟาร์มนี้ไปเลยนะครับนะ ถ้ามันขุดไม่เจอเนาะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ทางที่เราลงมาเนี่ย มันบรรจบกันอยู่ตรงไหนนะครับนะ เอ่อ โอเค เอ๊ะ มันถึงหรือยังครับเนี่ยนะ มันถึงหรือยัง หรือมันเลยแล้ว อ๋อ มันมาอยู่ตรงนี้นะครับนะ และตรงนี้มันคือตรงไหน อ๋อ โอเค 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 มันมาบรรจบกันตรงนี้นะครับนะ สรุปแล้วคือ ได้ครับ ได้ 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 เดี๋ยวผมจะทำทางขึ้นเนาะ เราอยู่ตรงนี้นะครับนะ ขุดมาโผล่ตรงนี้ก็ อ่า โอเค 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 เดี๋ยวผมจะทำทางเลย แล้วก็จะ เอ่อ ปึ๊บ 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 ขุดตรงนี้นิดนึง ปัก torch ตรงนี้ครับ แล้วก็ขุดตรงนี้นิดนึง โอเคไหม พี่แอคอันที่สองผมจะพังแล้วนะครับนะ ไม่เป็นไรเรามีอีกอันหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคร่าวๆสำหรับทางนะครับนะ ขอขุดให้มันไม่ติดหัวนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ทางขึ้นทางลงของเราเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาบันไดมาวางแนวอีกทีนึงนะครับนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้น ฟึบ เสร็จปุ๊บก็ด้านซ้ายเนี่ย มันก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ แล้วด้านขวาจะเป็นห้องที่ผมจะปิดทึบเนาะ อืม โอเค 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 ผมจะทำการมาร์กไว้นะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยนะ มันคือทางขึ้นทางลงของเรา โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับทางขึ้นทางลงเดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งเนาะ ก็ข้างในเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตวางกล่องก่อนนะครับนะเราเอากล่องมานะครับ ผมจะวางกล่องตรงนี้นะครับนะ มันไม่มี hopper น่าเสียดายเนาะสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ เอ่อ มีอะไรที่เราต้องใช้ไหม เอาติดตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองดูครับว่าไอ้ซอมบี้เนี่ยมันจะเกิดไหมนะครับ ถ้ามันเกิดมันก็จะ drop ลงมาตรงไอ้รูที่เราสร้างไว้ให้ยืนตีขานะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำการปิดห้องให้ไม่มี light source นะครับ ก็คือไม่ให้แสงสว่างเนี่ยมันเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับนะ ทีนี้เนี่ยผมจะทำยังไงก็ใช่ครับ ผมจะคอสเพย์เป็น monster นะครับ แล้วก็จะไปทำลาย torch มัน เดี๋ยวผมจะปึ๊บ โอ้โห กระโดดไม่ถึงไง อ่ะ ผมจะทำลาย torch แล้วก็ผมจะวาง เอ่อ ขึ้นได้ปะขึ้นไม่ได้ โอ้โห ไอ้หนู เดี๋ยวผมจะทำทางขึ้นไปแปะไอ้เจ้า slab นะครับนะ มันต้องแปะ slab ด้านบนนะครับนะ อือหือ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไป เดี๋ยวค่อยขุดนะครับนะ ไอ้ทางแบบนี้เนาะ มามามา โอเค ผมจะทำการวาง slab นะครับผม ด้านบน spawner เนาะ และเดี๋ยวผมจะทุบ torch นะครับ โอเค ผมวาง slab แล้วนะครับนะ และเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ไอ้สิ่งที่เราวางไว้แบบเละเทะนะครับ โอเค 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 ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทำการขุด ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวน่าจะ น่าจะใช้ได้แล้วแหละนะครับนะสำหรับเจ้าฟาร์ม เอ็กซ์ พี ของเราเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตัดท็อตตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วก็ปิดห้องนี้กันนะครับนะ ฟึบ โอเค ผมจะทำการปิดห้องนี้แล้วนะครับ เราคงไม่น่าจะมาแล้วแหละนะครับนะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็อาจจะเจาะเข้าไปแก้ใหม่อีกทีนึง แต่ว่าก็ขอให้มันไปได้อย่างราบรื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะปักท็อตตรงนี้แล้วก็ปิดห้องนะครับนะ ไอ้ทางตรงนี้ก็ไม่น่าจะได้ลงแล้ว ฉะนั้นผมจะปิดเลย โอเค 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 ห้องนี้มันต้องมืดนะครับ เพื่อเป็นสภาพแวดล้อมให้ไอ้ spawn เนี่ยมันทำงานนะครับนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะจ๊ะ โอเค ผมก็น่าจะปิดได้แหละนะครับนะ ปิดแล้วน่าจะไม่ชิดแล้วแหละนะครับนะ ไหม โอเค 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 ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับนะ option เป็น normal นะครับนะ อ่า ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวดูกันครับว่ามอนมันจะเกิดไหมนะครับนะสำหรับไอ้ spawn ซอมบี้นะครับ เกิดไหมล่ะหนู อืม ผมได้ยินเสียงมัน ผมได้อยู่อู้อู้ตกใจ โอ้โห โอเคครับ คุณผู้ชมครับ มันเกิดครับนะ อืม ก็ถือว่าฟาร์มเราเนี่ย น่าจะได้ผลแล้วนะครับนะ เออ ถ้ายืนตีอะไรประมาณนี้มันก็ได้อยู่นะครับนะ ได้เวลได้อะไร คือเอาเป็นว่าผมทำสำเร็จแล้วนะครับสำหรับฟาร์มเวลเนาะ เดี๋ยวจะไปปรับแก้อีกทีก็คือทำให้ fall damage เนี่ยมันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ เราตีเนี่ยจะได้ตีด้วยมือเปล่าได้จะได้ไม่เปลืองดาบอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าผมเนี่ยทำฟาร์ม เอ็กซ์ พี คร่าวๆแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปแต่งตรงนี้มานะครับ แล้วก็ปรับ fall damage อะไรประมาณนั้น และเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะน่าจะเข้าโปรแกรม Enchant ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็น่าจะทำที่ขุดเพชรแล้วก็ไปขุด Obsidian มาทำพวกโต๊ะ Enchant นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ